สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมจะใช้โอกาสปีใหม่ไปเที่ยวบ้านพ่อของกับแม่ของแฟนผมนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไป ซึ่งอยู่กับแฟนมา 2 ปี แล้วที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือนี่อยู่กับแฟนมา 2 ปีมีลูกสาวแล้วนะครับ <laughs> บอกเลยว่างานนี้มีวอนโดนตีนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไปถึงเขาจะต้อนรับผมไหม หรือว่าจะยังไง ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครทำตามหรือลอกเลียนแบบแต่อย่างใด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เส้นทางทางเส้นปราจีนบุรี เพื่อเป็นการเลี่ยงรถติดนะครับ ระหว่างทางถ้ามีที่เที่ยวตรงไหน เดี๋ยวผมจะพาไปแวะหาที่เที่ยวนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสระแก้วแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง เหลืออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง ตีว่า 3 ชั่วโมง น่าจะถึง ที่แน่ๆ ตอนนี้เริ่มปวดหลังนะครับ ทุกคนกินหมากไหมครับทุกคน ข้างทางมีหมากขายเป็นของฝากด้วยทุกคน เนี่ย มีใครกินหมากไหมครับ หมากเขียวเต็มเลย มีใครอยากได้เดี๋ยวผมซื้อไปฝากนะครับ และตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ และสิ่งที่ผมอยากบอก
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุวรรณ
ที่ผมทำคลิปนี้นะ เนื่องจากผมอยู่กับแฟนมา 2 ปี ผมไม่เคยมาบ้านแฟน แล้วพ่อแม่ของแฟนผมเขาก็ไม่รู้ว่าแฟนผมอยู่กับผม และที่เซอร์ไพรส์กว่าคือ เรามีลูกสาวครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายไปยังซอยราชาภิเษก
เดี๋ยวรอดูว่า พ่อแม่แฟนผมเขาจะว่า หรือจะต้อนรับไหม ผมได้มาถึงบ้านพ่อแม่ของแฟนผมแล้วนะทุกคน แต่ผิดคาดเหลือ นึกว่าจะโดนพ่อแม่แฟนไล่กระทืบซะแล้ว ที่ไหนได้ กลับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี หมดเลยทีนี้หมดเลย หมดลูกเล่นเลย นึกว่าจะกวนตีนพ่อตาซะหน่อย ไม่เลย เขากลับยินดีต้อนรับเป็นอย่างดี ดูแลเป็นอย่างดี โอ้ย ทีนี้เราจะไปกวนทำแสบทำซ่ายังไง เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเดินดูไปติดตามดูคลิปต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปใหม่ให้อีก หลังจากคลิปนี้แล้ว ระหว่างที่อยู่ที่นี่ 4-5 วัน ดูว่าจะมีอะไรเด็ดๆ มาให้ดูกันบ้าง ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับ อันไหนที่ไม่ดีก็ให้หมดไปกับปีเก่า และขอทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ มีโชคลาภเงินทองไหลมา ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอให้มีแต่ความสุขความสุขเถิด สาธุ สาธุครับ ขอบคุณครับ